ให้นามธรรมของเรานั้น เสื่อมลงสู่ลานบิด แล้วก็ไปจอดอยู่ในลานนั้น เรียกว่าชาติ จอดอยู่นั้น ช้านาน ตาม อายุขยะมรณะ อายุไข ในช่วงที่จอดอยู่นั้นแปรปรวนไปแปรปรวนมาในช่วงกลาง จนกระทั่งพังทลายสลายตัวไป ก็คือดับ นั่นครับมันเป็นแค่นั้น มันเป็นอยู่อย่างนั้น มันไม่มีผู้ใดเป็นผู้ใด แม้แต่ตัวของมัน มันก็มีกฎเกณฑ์ เป็นธรรมนิยามอยู่อย่างนั้น แล้วก็จะไปร้องเรียกให้ผู้ใดช่วยเหลือแก้ไขปัญหาชีวิตนี้ ดังนั้น มันจำเป็นแล้ว อัตตาหิอัตโนนาโถตนเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสยาคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งของเจ้าได้ นี่ถ้าคิดอย่างนี้แล้วเราทั้งหลายมาประสบ พบ คำสั่งคำสอน ทีนี้เพื่อไม่ให้มันเสิร์นลง สู่เปลวเพลิง คือ ภพ ได้แก่ตัวปรากฏอันนั้น เราจะทำยังไงนั่นแหละผมจึงให้กำหนดที่ผัสสะ แล้วกำหนด ในช่วงแรกก็คือกำหนด ของภายนอกได้แก่รูปธรรมอันหนึ่งของภายในได้แก่รูปธรรมอันหนึ่ง รูปกับรูปกระทบกันและโลกแรกก็เป็นรูป ทีนี้ รูปอันนั้นแหละครับ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย เพราะมันเจาะรูปอันนั้นเป็นรูถึง6ช่อง เอาไว้ออกมองดูโลก ผู้รู้อารมณ์อันนี้ ดังนั้นจึงอาศัยผัสสะ รูปขันธ์เกิดขึ้น รูปธรรมเกิดขึ้น แล้วนามธรรมก็ตามหลังมาในขณะที่สองของรูปคือวิญญาณ ทีนี้ก็ถูกปรุงด้วยสังคตธรรมคือสังขารธรรมทั้งหลายได้แก่เจตสิก มันมีแค่นั้น จนกระทั่งหมดชีวิตชีวา เพราะใครจะทำให้แก่ใครไม่ได้ มันเป็นกฎของธรรมนิยาม มันตกอยู่ ในกฎ สามัญลักษณะคืออนิจจตาเขาไม่ใช่ของเที่ยงทุกขตาเขาเป็นตัวทุกข์ อนัตตาเขา เป็นอนัตตาธรรม ดังนั้น เราจึงกำหนดกันที่ผัสสะ อาศัยอุทยัพพยะคืออาการเกิดขึ้นของรูปในเบื้องต้น อันนั้นรูปเป็นปัจจัย ถ้ามิเช่นนั้น มันเกิดมาแล้ว เดี๋ยวนี้ บางโอกาสบางเวลา มันอาศัยทางมโนทวารเกิดความคิดขึ้นมาเพราะมันมีเรื่องราวของมัน เราไม่ได้กำหนด ต้นกระแสความคิดนั้น คือนามธรรมอันนั้น มันจะเลยออกไป คือหนีจากหนทางในเมื่อหนีจากหนทางแล้วมันก็ขัดข้อวัดข้อปฏิบัติคือปฏิปทาญาณทัศนะ ไม่ถูกต้องเสียแล้ว เพราะมัคคามัคคญาณทัศนะหลงทาง มันก็ซัดเซพเนจรตามภาษาของคนหลง ไปเรื่อยๆ จนหมดอายุอานาม นี่มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นในเมื่อ ฟังวิชาการแล้วกำหนดตรงที่ผัสสะ รูปมันตั้งขึ้นเรากำหนดรูปธรรมรูปขันธ์อันนั้น แล้ว บังคับลงสู่ฐานภาวนาอยู่ทุกขณะทุกโอกาสทุกเวลาอาศัยอาการเกิด รู้จักวิธีทำให้ดับ คือนำจิตกลับคืนสู่ฐานภาวนา จนกระทั่งฟังกันไปฟังกันมาวาระสุดท้าย เอื้อมละอา ไพบูลย์เปิดเผยเรื่องเหล่านี้วิจิตรพิสดารพอสมควร เราผู้ฟังก็ฟังแล้วน่าฟัง กลัวจะง่วงเหงาหานอน ก็ให้ กำหนดอิริยาบถใหญ่น้อย คือยืนเดินนั่งนอนอยู่เรื่อย ฟังไปด้วย นี่เพื่อรักษาเวลานะฮะเนื่องจาก อาจารย์ผู้นำหลักวิชา ให้ลูกของตน ชี้แนะทั้งวิชาการทั้งปฏิบัติการเพื่อตัดวัฏฏะ ไม่ให้กระโดดลงหลุมฐานเพลิง กล่าวอัปปนิหิตะสมาธิอัปปนิหิตะวิโมกข์ อัปปนิหิตะนิพพาน เพื่อไม่ให้จิตหลงงมงาย ทำลายสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส เหมือนกับในสูตรที่เราพากันเจริญพระพุทธมนต์ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะสีรพัตังวาปิยทัตถิกินจิจตูหะบาเย หิจวิปปมุตโตชจาพิธานานิอภัพโภกาตุง คือรู้จักอภิฐาน วิธีตัดกระแส ให้มันขาด ด้วยอาศัยสิ่งส่งเป็นอัปปนิหิตวิโมกข์ก็มี เปรียบเหมือนหลุมฐานเพลิง เราจะกระโดดลงสู่หลุมฐานเพลิงเหมือนเดิมอย่างนั้นหรือ มันร้อน ทีนี้ ส่วนผู้มีสมาธิเป็นกำลัง ก็กล่าวอนิมิตตวิโมกข์ อนิมิตตนิพพานเพราะคว้าน้ำเหลว เขาไม่เที่ยง ผู้มีปัญญามาก ก็จะทำลายความเข้าใจ เห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลท่วงปรมัตถ์ หนักแน่ ไม่เลยออกสู่สมมติบัญญัติ ไม่เห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อน เห็นเป็นสิ่งเป็นอย่างไปเหมือนกับจังหวะ1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1ล้วนแล้วแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็คืออาการเกิดอาการดับ ทุกๆช่วง บัดนี้ฟังไพบูลย์ เพื่อ ให้ได้ ภาวนา และปฏิบัติไปด้วย มันจะไม่ได้ง่วงเหงาหานอนถ้านั่งอยู่นาน มันก็ ทำให้ง่วงซึม คอยรับฟังต่อไปนะ